พี่น้อง พระเอกซันก็พูดดีคักพี่น้องจ๋า แล้วเว้าดีดีพี่น้อง อย่าเสียเวล่า ทุกข์ใจกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และอย่าหยุดพยายามกับสิ่งที่ยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ พี่น้องจ๋า แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า อย่าเสียเวล่าทุกข์ใจกับสิ่งที่ควบคุมบ่ได้ แล้วก็อย่าหยุดพยายามกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ยายนิวก็ขออนุญาตบอสซันอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ๋า ท่านนี้เพิ่นว่าหล่อมากค่ะพระเอก หล่อหล่อพระเอก พี่น้องจ๋า เบิ่งท่าใดทรงใดก็หล่อเบิด คนไหนมาหล่อกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง ท่านนี้เพิ่นก็ว่าหล่อจุงเบยพระเอก ขอให้การงานการเงินปังๆ เฮงๆ รวยๆ เวลาทำอะไร เอกและองค์กรสำเร็จทุกการงานนะคะ CEO บอสซัน พี่น้อง หล่อคักอีหลี บอสซัน บอสแพรวก็สวยงามพี่น้อง น้องซันคิดดีทำดี ขอให้เจริญเจริญก้าวหน้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ แม่นอีหลีพี่น้อง พระเอกคิดดีทำดีเว้าดีคักอีหลีพี่น้องจ๋า เก่งและหล่อด้วย ดูแลนางเอกดีๆ นะ เดี๋ยวนี้แพรวสวยขึ้น หน้าเด็กมาก น่ารักที่สุดเลย น่าฮักแท้เนาะ ตาแพงลูกชายหล่า SP เนาะพี่น้อง หล่อคัก หล่อ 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 บ่มีหม่องติพี่น้อง หุ่นก็ดี พูดจาก็ดี ทัศนคติก็ดี ร้องเพลงก็เสียงดี สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋า พระเอกหล่อมาก เก่งมาก สนับสนุนทุกอย่างค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง คนดีๆ จั่งซี้ พวกเฮาก็ต้องสนับสนุนพระเอก เทิงหล่อเทิงเก่ง นางเอกก็สวยงาม โอ้ย เหมาะสมกันคักพี่น้องจ๋า หล่อน่ารัก ร้องเพลงเพราะ สุดยอดมากจริงๆ ครับ พระเอก ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะครับ ตลอดไป สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋า พระเอกหล่อหล่อ นางเอกก็สวยสวย คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงๆ ปังๆ นะแม่ สาธุพี่น้องจ๋า รอฟังพระเอกสิเว้าข่าวดีให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋า หล่อมากจ้าพระเอกของนางเอก หล่อมากจริงๆ ค่ะ หล่อมากเลย คนอะไรจะหล่อขนาดนี้ พ่อหนุ่มน้อยหน้ามน คนหน้าตาดีจริงที่สุดค่ะ สู้ๆ นะคะพระเอก เป็นกำลังใจให้เสมอ หล่อคักพี่น้องจ๋า พระเอกหล่อครับ น่ารัก เอ็นดู คนจั่งใดมาหล่อกะด้อกะแด่แท้พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เว้าไปในคำเดียวกัน ส่งหัวใจให้พระเอกรัวๆ พี่น้องจ๋า สุดยอดคัก พระเอกสุดหล่อ นางเอกสุดสวย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ดูหน้าลูกซันเยอะๆ เผื่อลูกแม่จะหล่อเหมือนลูกซันบ้าง ว่าซั่นพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลง โอ้ย สุดยอดคักพี่น้องจ๋า พี่น้อง ขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พร้อมทั้งทีมงานสู่ผู้สู่คน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย